ออกออกทั้งสองเลย นอนด้วย เปลี่ยนกันบ้าง พี่ชม เปลี่ยนทองบ้าง ทองอยากนอนในตะกร้าเร็ว เปลี่ยนน้องบ้าง นอนด้วยชม นอนนานแล้วนะ ส้มนอนนานแล้วนะ นะ ส้มออกมา ออกมาให้น้อง อืม นี่ชมออกมาได้แล้วมา <laughs> ของน้องนะไม่อายน้องเหรอนะอืม
เมื่อพิจารณาดีๆ เธอจึงเข้าใจได้ทันทีว่าตรงนี้อยู่เหนือกับโซนบ่อน้ำร้อนไปไม่ไกลมาก และแล้วเธอก็ได้พบวิญญาณของหญิงพนักงาน ที่นำพาเธอกลับมายังที่นี่อีกครั้ง
ช่วยเอาหนูออกไปที ช่วยหนูด้วย